แต่ว่าเราวันนี้เราจะเอาเครื่อง
แข่งอ่ะ
49 cc มาลองกับอะไรเทนโซ
เออ
ดูทุกคนกันด้วยเดี๋ยววันนี้ทุกคนเราจะมา ลองอีส้มสมหวังแต่ว่าเราจะมาลองกันรุ่นใหญ่หน่อยทุกคนนี่เลย นี่ โอ้โห โอ้โหทุกคน นี่เครื่องตัดหญ้าจาก vs เครื่องอะไรนะเครื่องอะไรนะพี่
ฮะ
เทนโซเทนโซ
แทนโซ
เทนโซอะไรไม่รู้นะ <laughs>
ทันล่า
เป็นหน้าโซนิก
อ่ะแต่ว่าอันนี้มันใส่ชุดสีโซนิก
นี่เรามา อ๋อ
เทนโซ
ก็เลยเรียกว่าเทนโซ
แต่ว่าเราวันนี้เราจะเอาเครื่อง
แข่งอ่ะ
49 cc มาลองกับอะไรเทนโซ
เออมันอันนี้มันกี่ซีซีก็ไม่รู้
น่าจะ150
น่าจะ150
ได้ปะ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
จะประมาณนั้น
125 125
เดี๋ยวแข่งลองแข่งกันไหมลองวิ่งกันไหม
110
ลองวิ่งกับคันนี้ดูกับ
เออพี่ก็อยากลองวิ่งดูแต่ว่าเราจะต่อให้คันนี้อยู่ด้านหน้าเนาะ
ระยะ เอาระยะทางกี่เมตรดี
5 เมตร
5 เมตร
5 เมตร
เดี๋ยวผมวิ่งเอานะ
ไม่ใช่ให้อยู่ห่างจากคันนี้ห่างกัน
อ๋อแต่ว่าระยะทางจากจุดเริ่มต้นละเส้นชัยกี่เมตรดี
ระยะทางประมาณสัก กี่เมตร
20ไป
20 เมตร
ตรงร่มนั้นตรงร่มนั้น
ทำไมโลกนี้มันหมุนจังเลย
โอเค
โอเค ไป
เดี๋ยวให้พี่จอยเป็นเส้นชัยให้พี่จอยไปยืนอยู่ตรงร่ม
โอ้แต่ว่า
ไปจอ โอเคเดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันเนาะ เออแบบวิ่งเล่นขำๆนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะต่อให้ เดี๋ยวผมจะต่อให้จักรยานติดเครื่องนะอยู่ห่างกันประมาณ5 เมตร ได้ละ
ดูแต่ว่าตอนนี้เช่นชัยพี่จอเรายืนตรงนู้นละโอ้โหไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ
5 เมตรประมาณเท่าไหร่
ไกลไป
นี่เลย
ไกลพูดแม่ง เกียร์สามก็ทิมรถเลย
เต็มโซ่ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง ไปยังไปยัง
เอา คือดับ
เดี๋ยวไปยาเอื้อ
แม่นหรอ เอ้ย พังแล้วอ่ะ พังแล้ว มาดังแก๊กไหนเมื่อกี้ ปัง เลย ดังแก๊กเลย แล้วก็ดับ
ลูกติด
จริงพี่บิดเช่เลยเลยพี่เลียคาร์ดเล่นมาไปมาปัก
เสื้อลูกติด
จริงจริง
สตาร์ทเบิ้งจริงจริงจริงอะไรสตาร์ทสตาร์ทเบิ้งจริงจริงจริง
เอ้า เฮ้ยพังว่ะทุกคนรถเขาพังเรียบร้อยแล้วนี่รถน้องที่ใส่เสื้อกันหนาวนะ พังเรียบร้อยเมื่อกี้ผมแค่เลียคาร์ดเล่นๆเฉยๆนะให้แบบต้องกายแบบเล่นเล่นแบบมาแวะแวะนิดหน่อยแล้วนี่บิด แก๊กดับปังปูไปเลย
ไม่เป็นไรยังมีพี่เป๊กอยู่
ร้อย เป็นไงน้องกายรถเขาพังแล้ว ยังไงดีเรา
ไปละ กลับบ้านก่อน
จะพังอย่างนี้นี่ห่วงเลยนี่
เรียบร้อยเลย พังเลยแบบเลียคาเล่นๆเนี่ยกำบิด ปัง เรียบร้อยเลยนึกว่าน้ำมันหมดป่ะ ดูก่อนดูก่อน
ถามตะกล้องที่ใครชนะเมื่อกี้
เฮ้ยน้ำมันเหลือเยอะนะ เหลือเยอะเหลือเยอะ
ใครชนะตะกล้องเมื่อกี้ใครชนะ
เออ
เสมอ
นี่เลยนี่เลย
เอาเสมอ เอา
ตัวนี้สิชนะ ตัวนี้ชนะ โอ้โห
เรียบร้อยโอเค โอ้ยต้องเอารถกลับไปซ่อมก่อน พังแล้ว
แล้ว
จบแล้ว
เออ
เอาเลย
ไปก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเอาอีส้มกลับบ้านละ
โอเคเอาไปเลย
เอาไปเลยเนาะ
เอาไปเลย
แถมด้วยแถมนั่นน่ะ
โอ้แถมด้วย
โอ้เรียบร้อยแผ่นหน้า แรงจัด เดี๋ยวคาเล่นมา
ไปทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากติดตามช่อง
มาเมชวนเอา
เอามา <laughs> ไปแล้วเจอกันที่หน้าก็ไปละทุกคนไป